ไปเลยยิงได้ Men of Empire อื้อหือกระเด็นกระดอนค้อนร่วง ชิ้นส่วนฉีกขาด เราจะโรคจิตไปมาเนี่ย ก็สวัสดีครับ Welcome back to nine SafeGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer 3 กับซีรีส์ Total War Tactic โดยวันนี้จะเป็น อี พี ปืนที่ชอบกับกระสุนที่ใช่ครับ ก็ผู้ร่วมการทดลองเราเป็นจักรพรรดิคาวฟรันองค์เดิม ตามมาด้วย Hand Gunner ซึ่งเป็นตัวแทนของกระสุนฝั่ง Physical ครับ เป็นกระสุนธรรมดา ซึ่งมี Missile Strength อยู่ที่ สิบเจ็ด Armor Piercing Missile Damage คือกระสุนเจาะเกราะอยู่ที่ สิบเจ็ด หน่วยครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของผู้ท้าชิง The Silver Bullet ก็เป็น Hand Gunner เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง ก็กระสุนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Magical Attack ซึ่งมันมีความสามารถในการยิง unit ที่มีความต้านทาน Physical Attack ได้ดีกว่านั่นเอง แล้วก็มี Missile Strength อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นได้ว่า Armor Piercing อยู่ที่ สิบแปด มากกว่า Hand Gunner อยู่นิดหนึ่ง คราวนี้เราจะทดลองไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่า สองค่านี้มันมีความแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มบั้งเข้าไปครับ ให้เป็นบั้งเก้า เราจะเห็นได้ว่า Missile Strength เนี่ยเท่ากันละ แต่ว่าก็มีต่างเล็กน้อยฮะ เพราะว่า Armor Piercing ยังอยู่ที่ สิบเจ็ด ส่วนอันนี้ Armor Piercing อยู่ที่ สิบแปด ส่วนระยะยิงเนี่ย Hand Gunner ธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรครับ แล้วก็ อ่า Silver Bullet อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ต่างกันเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งซึ่งเราหา unit ที่มันใกล้เคียงมากกว่านี้ไม่ได้ เราก็จะ test กับ สอง unit นี้เลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมขอเริ่มเป็นเจ้านี่ก่อนครับ Hand Gunner บังเก้าครับ เพิ่มบังไป โอเค ส่วนฝั่งศัตรูเราก็เลือกเป็น Vampire ครับ เพราะว่า Vampire เนี่ยมี unit ที่ป้องกัน Physical Attack แบบเทพๆ จะเห็นได้ว่ามันมีความสามารถ Physical Resistance อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค เราไปเริ่มการทดลองกันเลย ผมเลือก map ที่มันเป็น choke point ครับ ก็คือเป็นช่องแคบแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะได้บังคับให้มันเข้ามาหาเรา ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า choke point ก็คือเข้าไปเท่ากับฆ่าตัวตาย อ่ะ โอเค เราเลื่อนให้มันยาวสุด แล้วก็คาวฟันอยู่ข้างหลังครับ เราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วคาวฟัน อ่ะ เริ่ม start battle กดเร่งเวลาครับ เราเลื่อนมันไปหามันนิดนึง น่าจะเดินนาน ไป อ่ะ เห็นได้ว่า เอ ไอ เดี๋ยวนี้มันฉลาดครับ มันจะหยุดนะฮะ มันจะไม่ยอมเข้าสู่ระยะยิงของเรา ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆเนี่ย เอ ไอ มันจะยังไม่ฉลาดเท่านี้ มันจะพยายามวิ่งเข้ามาหาเราหน้าด้านๆครับ เฮ้ย ใกล้ยัง ยังไม่ได้ อีกนิดนึง อ้าว โอเค เริ่มยิงแล้วครับ นี่จะเป็น unit ผีนะครับ เป็นยมทูต Side Infantry ก็คือ unit ถือเคียวครับ เคียวยมทูตนั่นเอง อ่ะ เราก็ กติกาเดิมครับ เมื่อถึงเราจะหยุดนะฮะ โอเค ถึงละ โห unit มันแทบไม่เสียหายเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูยอดกันครับ อันนี้ได้ฆ่าได้ศูนย์ตัวครับ unit นี้ฆ่าได้สองตัว unit นี้ฆ่า ก็ทั้งหมด ฆ่าได้แค่สองตัวครับ ก่อน ที่ศัตรูคือ Side Infantry เนี่ยจะเข้ามาประชิดพลปืน อ่ะ ถัดมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน unit ครับ เปลี่ยน unit โดยศัตรูคงเดิมนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ทีมกระสุนเวทครับ สามกองเหมือนเดิม ไปได้ ขยับเข้าไปใกล้ๆครับ ยังไม่ถึงระยะยิง เข้าไปอีกนิดนึงครับ
This is my command!
ถึงยัง อีกนิดนึงครับ
That's an order!
ยิงสิ ยังไม่ยอมยิงอีก ขยับเข้าไปไอ้หนู
To arms, men!
อีกหนึ่งช่วงแถว ยิงได้แล้วแหละ นี่ไงครับ เริ่มยิงแล้ว โอ้ สังเกตเห็นได้ว่า มันก็ มีการตายเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะ โดนเหมือนกันครับ ไปเลยยิงได้ Men of Empire อ่ะ
The Empire endures!
อ่ะยังอีกนิดนึง โอเค อ่ะเริ่มแตะตัวแล้วครับ เราจะมานับกัน สิบเอ็ด ตัว กองที่สอง สิบแปด กลายเป็น ยี่สิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า บวก สิบเก้า เป็น สี่สิบแปด ครับ สี่สิบแปด ตัว อ่า ดีกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะนะฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย กระสุนเวทจะดีกว่า ก็จะมีคนบอกว่า เอ้า มันก็ธรรมดาอยู่แล้วนี่ unit มันก็บอกอยู่นะฮะ ว่าตัวหนึ่งมี physical resistance แล้วถ้าเกิดเป็น unit ธรรมดาล่ะ ผมจะเลือก unit ธรรมดาที่ไม่มีโล่แล้วกันนะครับ ที่ไม่มี physical resistance เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ได้ครับ ลบไป อ่ะ unit นี้เกาะ เก้าสิบ แล้วก็เราเปลี่ยนเป็น unit ธรรมดาก่อน พลพลปืน Physical Attack มาลองกัน อ่ะ เริ่มยิงได้ครับ ลองมันเข้ามา เมื่อศัตรูแตะเราจะเริ่ม เราจะเริ่มหยุดนะครับ โอเค แตะแล้ว นับกันครับ สามสิบ ยี่สิบหก เป็น ห้าสิบหก ห้าสิบหก บวก สี่สิบสอง เป็น เก้าสิบแปด ตัวครับ บวกเลขถูกไหมเนี่ย อ่ะ ได้ เก้าสิบแปด ตัว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน unit เป็นกระสุนอาคม แล้วมาทดลองดูกัน อ่ะ เริ่มทยอยยิง กระสุนเวทมนต์ สวยงาม จิ้ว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  ข่าวฝันหลับไปแล้วครับ ระหว่างรอ เห็นได้ว่าล้มตายกันก็ดูสูสีนะฮะ มันมาแล้ว Empire Men กลัวหรือเปล่า ส่งพวกมันลงหลุมไปซะ เยี่ยมครับ ใกล้ปะทะแล้ว โอ้หายไปแล้วหนึ่งกอง โอเค เมื่อปะทะเราก็จะมาดูกันครับ สามสิบแปด สามสิบสี่ เป็นเจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสอง บวก สามสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ก็มาสรุปกันนะครับว่าไม่ว่าศัตรูนะฮะจะเป็น unit ธรรมดา หรือ unit ที่มี Physical Resistance กระสุนเวทก็ทำงานได้ดีกว่า สามารถฆ่าได้มากกว่านะครับ เอ้าแล้วศัตรูมี Magical Resistance ไหม จริงๆแล้วผมพยายามหาอยู่นะ แต่ว่ามันมันไม่มีอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเผ่าที่ได้ชื่อว่าต้านทานเวทมนต์ก็คือเผ่าคนแคระนั่นเองอ่ะไปดูกัน unit อ่ะเดี๋ยวเราหลอดเรา เอา ability ออกก่อน แล้วก็หา unit ที่ต้านทานเวทครับ อ่ะ unit นี้ก็ได้ unit นี้เนี่ยบอกว่ามี spell resistance สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้ว spell resistance เนี่ยมันบอกว่า damage of spell and magical ability is reduced by this amount คำแปลมันก็จะบอกตรงๆนะฮะว่ามันสามารถต้านทานหรือลดความเสียหายจากการร่ายเวท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ skill ที่เกี่ยวกับเวทมนต์ลงได้นะครับ แต่ว่าหลายคนก็จะคิดว่ามันลดความรุนแรงของกระสุนอาคมได้หรือเปล่านะฮะ จริงๆแล้วได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น unit ธรรมดากันก่อน เลยได้ โอเค เริ่มยิงแล้ว มีเสียงเป่าแตรแล้ว นี่ครับ จะเป็นเจ้าพวกคนแคระ ถืออะไร ถือค้อนวิ่งเข้ามา อืม เตี้ยของเรา เกราะอย่างหนา คนแคระนี่ขึ้นชื่อเรื่องเกราะหนาครับ แต่เราก็ไม่คารนาหรอก เพราะเรามีอาวุธเจาะเกราะ เป็นไง สบายดีไหมเจ้าคนแคระ อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวหยุดครับ เมื่อปะทะปุ๊บเราหยุดเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมานับยอดผู้เสียชีวิตกันครับ สิบแปด ตัว สามารถฆ่าได้ สิบแปด ตัว กองที่สองฆ่าได้ สิบแปด อ่ะ สิบแปด เหมือนกัน สามสิบหก ตัว สามสิบหก กับ สามสิบสอง เป็น หกสิบแปด ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปการทดลองถัดไป โดยเราจะเปลี่ยนเจ้าพวกนี้เป็นกระสุนอาคม ถ้าเกิดเจ้า ability ของศัตรูเนี่ยมันสามารถกันอาคมได้จริงๆเนี่ย ก็เมื่อเราเปลี่ยนเป็นกระสุนอาคมเนี่ย เราจะสามารถฆ่าได้น้อยลง ไปทดลองกันครับ ตัวยิง โอเค อ่ะ ก็จะเป็นพวกเหยื่อของเราครับ เป็นคนแคระ พี่คนแคระ หัดดื่มนมซะบ้างนะ จะได้ตัวสูงๆ เหมือนบรรยากาศใน The Lord of the Ring ครับ กองทัพคนแคระบุกเข้ามา แต่ว่า Lord of the Ring ไม่มีปืนนะ เรามีปืน <laughs> ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนเนี่ย มาแล้วคนแคระ อื้อหือกระเด็นกระดอน ตายครับ อื้อหือค้อนร่วง ชิ้นส่วนฉีกขาด เราจะโรคจิตไปมาเนี่ย โอเค pause ครับ เมื่อมีใครถึงตัว pause อ่ะมาสรุปยอดครับกองแรกค่าได้ สิบแปด กองที่สองค่าได้ ยี่สิบสี่ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ เป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวก สามสิบห้า เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ครับ เจ็ดสิบเจ็ด ตัว ก็สรุปว่าไอ้เจ้า Spell Resistance เนี่ยไม่สามารถป้องกันกระสุนอาคมได้ครับ เพราะเนื่องจากกระสุนอาคมเนี่ยมันไม่ใช่ Magic Spell แล้วก็ไม่ใช่ Ability นะครับ มันเป็นกระสุนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ระหว่าง Hand Gunner เป็นกระสุนแบบ Physical หรือกระสุนดินดำปกติ แล้วก็ The Silver Bullet เป็นกระสุนเงิน ซึ่งในที่นี้จะเป็นกระสุน Magical เนี่ยเราจะเลือกอันไหนดี ก็สรุปว่า The Silver Bullet เนี่ยดีกว่าทุกกรณีนะครับ ถ้าเรามีเงินพอเราก็ซื้อไปเลยนะครับ unit นี้ ถ้าเกิดว่าต้องการ save cost หน่อย แล้วก็สู้กับศัตรูที่ไม่ได้มี Physical Resistance เราก็จะใช้ Hand Gunner ธรรมดาได้ครับอ่ะสำหรับวันนี้นาย Safe Gamer ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ